同学们好สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับเราซื้อน้อยอีกแล้ว วันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนบทที่หนึ่งกันนะคะ หลังจากที่เราซื้อสอนเสียงพยัญชนะไปแล้ว เสียงสระไปแล้วนะคะ แล้วก็สอนตัวเลขทบทวนตัวเลขหนึ่งไปหนึ่งถึงยี่สิบไปแล้วเนาะในการอ่านแล้วก็แล้วก็เขียนศูนย์ถึงสิบไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนบทที่หนึ่งภาษาจีนคำว่าบทที่หนึ่งคือคำว่า
动物。
ตี้อีเคอร์นะคะตี้อีเคอร์คือด้านบนนี้ ส่วนคำว่าต้งอู้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรต้งอู้แปลว่าเรื่องสัตว์นะคะ เรามาดูกัน ก่อนที่จะไปคำศัพท์นะลูกมาทบทวนเสียงสระก่อนอ่ะตัว A คืออะไรลูกตัว A อ่านว่าสระ R เราซื้อจะผันเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ R R R อ่าอ่าต่อไปสระสระข้างล่างนี้ข้างล่างนี้นะลูกตัว A กับตัว I ก็คืออ่านว่า I ต่อไป เอา อัน แล้วก็อังโอเค ต่อไปเราซื้อจะผันอย่างรวดเร็วนะลูกผันให้หนูดูทีละตัวเลยว่าการผันเสียงวรรณยุกต์สี่เสียงของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดู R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  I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  เอาเอาเอาอ้าวอันอ่านอ่านอ่านต่อไปสุดท้ายอังอ่างอ่างอ่างเสียงสามมันจะลงแล้วขึ้นจำได้ไหมลูกลงแล้วขึ้นนะคะ ต่อไป เข้าสู่คำศัพท์เซิงฉือแปลว่าคำศัพท์นะคะ มาดูตัวแรก ตัวอะไรลูก สุนัขนะ มาดูสุนัขอ่ะเกอ บวกกับสระโอเกอโอโกเราผันไปเสียงที่เท่าไหร่ลูกโกโกโกเราผันไปถึงเสียงที่สามนะคะโกผันแล้วลงแล้วขึ้นโกเกอเหล่าชื่อตู่อ่านตามชื่อโกโอเคเหินป้างเก่งมากลองฟังภาษาจีนว่าเขาพูดว่ายังไง
狗。
โกต่อไปตัวที่สองนะคะตัวที่สองอ่ะตัว M มบวกกับสระอะไรลูกสระเอาโมเอาเมาตัวนี้คือเสียงที่เท่าไหร่เสียงที่หนึ่งเมาแค่นี้เลยจบเลยเมาก็เราชื่อตูเมาเมาแปลว่าแมวอ่ะเมาแปลว่าแมวอ่านว่ายังไง
猫。
เมาโอเคต่อไปตัวนี้นะคะ Y คืออะไรลูก E บวกกับ U นะคะ แต่ว่าตัว U ตัวนี้ถ้าไปตัว U ตัวนี้คือละมาจาก U ที่มีจุดๆอยู่ข้างบนนี้นะคะ U ที่มีจุดๆจำได้ไหม U ที่มีจุดๆอ่ะก็คือจะออกเสียงว่าอุยอุยนะคะ คือถ้า U ไปผสมกับพยัญชนะที่ออกเสียงเป็นสระ e อย่างเช่น G C C ก็คือมีตัว อย่างเช่น U ที่ไปผสมกับพยัญชนะที่เป็น G C C แล้วก็ตัว Y ก็คือ E นะคะ จะออกเสียง U ตัวนี้ก็คือจะออกเสียงเป็น U จะละจุดออกนะคะ จะละจุดออกอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านออกเสียงว่าอย่างไร E บวก U ตัวนี้คือ U รวมกันเป็น U เราหันไปลูกอันนี้เป็นเสียงที่สองนะคะ U U ห่อปากด้วยลูก U โอเคใจสวยเปี้ยนพูดอีกครั้งหนึ่ง U 一起读一遍อ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบ U โอเคเฮินเฮินหาวดีมาก ทีนี้มาดูว่า ภาษาจีนคนจีนออกเสียงว่ายังไง
鱼。
หยีโอเค ต่อไปนะคะ อันนี้ตัวอะไรลูก ช้าง ช้างนะคะ มาดูกัน ตัว D ก็คือเตอ เตอบวกกับสระอา เตออาอะไร ผันไปลูกเสียงที่เท่าไหร่ ตา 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 เสียงที่สี่ ตา ต่อไป ตัว x คือ c c บวกกับสระเอียง e กับอัง ก็คือตัว i คือสระ e ตัว ang คือสระอัง รวมกันเป็นสระเอียง เอียง c บวกกับสระเอียง ชีเอียง เชียง ผันไปเสียงที่สี่นะลูกนะ เชียง เฉียง เฉียง เชียง รวมกันเป็นต้าเชียง ใจตุยเปลี่ยน อันนี้รอบนึง ต้าเชียง โอเค เก่งมาก
大象。
ต่อไปนะคะ อันนี้อะไรลูก นก มาดูตัว N N คือเนอ เนอบวกกับสระ โอ้ยสระยาวเลย สระ e กับสระเอา ตัว i คือสระ e ตัว a o คือสระเอาเอียว เอียว กลายเป็นสระเอียว เนอเอียว เนียว เราผันไปเสียงที่สามเนียว เหนียว เหนียว เสียงสามมันจะลงก็คือเหนียวก็เราชื่อตูอ่านตามมาซื้อลูก เหนียว โอเค อันนี้
鸟。
เหนียวต่อไปนะคะ อ่ะมาดูหมีแพนด้านะคะตัวแรก ชีบวกกับสระอีองสระอีองมาจากสระอีบวกกับสระองกลายเป็นอีองชีอีองเราผ่านไปเสียงที่เท่าไหร่ลูกหนึ่งสองเสียงที่สองนะคะกลายเป็นฉง พูดตามชื่อฉงอ่าผ่านอีกรอบนึงชงฉงแบบนี้นะลูกต่อไปตัว M M คือมอบวกกับสระเอา เอา มอเอาเมาเสียงที่เท่าไหร่ลูกเสียงที่หนึ่งก็จะกลายเป็นฉงเมาใจช่วยเปี้ยนฉงเมาโอเคเหินป้างเก่งมากๆเลย
熊猫。
ต่อไปนะคะทีนี้มาดูคำเพิ่มเติมนะลูกจะมีคำว่า นี่นั่นแล้วก็คือหรือว่าเป็น มาเราซื้อจะสอนอ่านนะลูก
这。
ตัวแรก เมื่อกี้คนจีนอ่านว่าอะไรเจอนะลูกมาดูว่าจื้อ Z H ก็คือจื้อบวกกับสระเออจื้อเออเจอเราผ่านไปเสียงที่สี่นะลูก เจอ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 เราได้แล้วคำว่าเจอต่อไปนะคะคำที่สอง
那。
หน้าอ่าลองพับสะกดไปพร้อมกันเนอบวกกับสระอาเนออานาผ่านไปนา หนา หนา หน้าได้แล้วเสียงที่สี่ต่อไปคำสุดท้าย
是。
ชื่อตัว S H ออกเสียงเป็นชื่อที่เราซื้อเคยพูดว่าตัว I ถ้าผสมกับพยัญชนะที่ออกเสียงสระอีสระอือจะไม่ออกเสียงสระของตัว I นะลูกแจจะออกเสียงเสียงพยัญชนะตัวมันเองเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะอ่านผันเสียงพยัญชนะตัว S H ก็คือชื่อชื่อผ่านไปลูกชื่อสือสือชื่อเพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่าชื่อโอเคนะคะ อ่ะเราลองมา เล่นเกมกันนิดหน่อย อันนี้ตัวอะไรลูก อ่ะลองดูซิ ฝั่งตรงนี้ ตัวนี้อ่านว่า เหนียวฝั่งทาง ขวาอ่านว่าหยี เหนียวกับหยีตอบว่าอะไรลูกเงาตรงนี้เหมือนตัวอะไรอ่ะหนูลองคิดจับเวลา หมดเวลาตอบว่าอะไรคะ A หรือ B ติ๊กตอกติ๊กตอก B โอเค ข้อต่อไป A คือ เมา B คือฉงเมาตอบว่าอะไรลูกเมาหรือว่าฉงเมาอ่าหนูลองคิดสิให้เวลาคิดจับเวลา อ่าหมดเวลาแล้วตอบว่าอะไรลูก A หรือ B ตอบว่าอะไรคะ ฉงเมาแปลว่าหมีแพนด้า ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยวิจมูกยาวมากเลยตัวอะไรคะ ข้อ A คือต้าเชี่ยง ข้อ B คือโกตอบว่าอะไรเราซื้อให้เวลาคิดนะ อ่าเราซื้อจับเวลา ตอบข้อ A หรือ B ตอบข้อ A โอ้โหเก่งมากปรบมือให้ตัวเองอ่าต่อมาตัวนี้ อะไรคะ แมวใช่หรือเปล่า ข้อ A คืออะไรต้าเชี่ยงอ่าต้าเชี่ยงแปลว่าอะไรลูกข้อ B คืออะไรเมา A หรือ B อ่ะตอบว่าจับเวลา ตอบข้อ ตอบข้ออะไรลูกตอบข้อ B คือเมาแปลว่าแมวนะคะตัวต่อไป อะไรลูกตัวอะไรอู้ปากแหลมๆมากเลยแล้วก็มีปีกด้วยตัวอะไรคะมาดูช้อยข้อ A ข้อ A คือเหนียวเหนียวข้อ B ฉงเมาฉงเมาอ่ะ A หรือ B เราซื้อจับเวลา A หรือ B A หรือ B ตอบข้ออะไรลูกช่วยกันคิดนะตอบข้ออะไรลูกตอบข้อ A โอ้โหใครตอบ หมดทุกข้อไหนลองยกมือให้เราซื้อดูหน่อย ฉิงจีโฉยกมือขึ้นเลยเราซื้ออาจจะมองไม่เห็นลูกยกมือขึ้นเลยให้คุณพ่อคุณแม่ดูเลยว่าหนูตอบได้ครบถูกทุกข้อเลยนะคะใครยังตอบไม่ครบก็ไม่เป็นไรหนูลองไปฝึกอ่านออกเสียงใหม่หนูจะได้จำได้นะลูกนะทีนี้ เรามาลอง ดูใบงานที่เราซื้อ แจกหนูไปนะลูกหน้าตาเป็นแบบนี้ให้หนูทำอะไรลูกโยงเส้นจับคู่กันใช่ไหมคะคือเป็นใบงานบทที่หนึ่งเขียนว่าต้งอู้ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องอ่ะทีนี้ในใบงานของหนูเนี่ยมันจะไม่มีตัวพินอินใช่ไหมคะเราซื้อเขียนเพิ่มมาให้ตัวพินอินตรงนี้ หนูอาจจะเขียนเพิ่มไปในใบงานหนูก็ได้นะคะหนูจะได้อ่านจะได้คุ้นนะลูกแล้วก็จะได้ อ่านได้เนาะทีนี้เรามาดูเราจะลองทำตัวอย่างให้กี่ข้อดี สองข้อแล้วกันข้อแรกนะคะ อ่านเดี๋ยวอ่านให้ฟังทุกข้อเลยแล้วเรามาช่วยกันทำสองข้อนะเราซื้อจะมาอ่านให้ฟังทีละข้อเลยนะคะข้อที่หนึ่งต้าเชี่ยง ข้อสองโก ข้อสามฉงเมา ข้อสี่หยี ข้อห้าเหนียว ข้อหก เจอ ข้อเจ็ด ชื่อ ข้อแปดเมา อ่ามีแปดข้อทีนี้เราซื้อทำให้ดู สองข้อนะลูกนะมาดูข้อแรกต้าเชี่ยงต้าเชี่ยงคือตัวอะไรคะตัวอะไรลูกต้าเชี่ยงแปลว่า ช้างเพราะฉะนั้นต้องยังไงโยงเส้น โยงเส้นมาหากันเลย อ้าวช้างอ่ะอีกข้อนึงเราซื้อทำข้อไหนดี ทำข้อสองละกันข้อสองอันว่าโกโกแปลว่าอะไรลูกสุนัขนะคะสุนัขตอบข้อไหน โอ้โหข้างล่างเลยนะลูก หนูต้องใช้ไม้บรรทัด ค่อยๆวางแล้วก็ลากให้มันตรงนะลูกนะโก โอเค ได้ไหมลูกยากไหมคะทีนี้หนูลองไปทำเองนะลูกแล้วก็ ระบายสีให้สวยงามถ่ายรูปส่งให้เราซื้อในไลน์กลุ่มภาษาจีนป .หนึ่ง นะคะวันนี้เชียร์เคอร์เลยเลิกเรียนแล้วแล้วพบกันใหม่เรียนภาษาจีนให้สนุกนะคะบ๊ายบายใจเจียน